สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติณัฐแตงพรมนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Nissan ฟินิกซ์คาร์อุทัยธานีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในหัวข้อของ CustomerPromise นะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะคะ ก็จะมีอยู่ 4 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่1นะคะก็คือสร้างความโปร่งใสให้กับลูกค้านะคะ อย่างเช่น ลูกค้านำรถเข้ามาซ่อมที่ศูนย์บริการของ Nissan ของเรานะคะ จะต้องสร้างความโปร่งใสให้กับลูกค้าโดยการ แจ้งค่าใช้จ่าย แจ้งอะไหล่ที่จะต้องเสียนะคะ ให้กับลูกค้าทราบก่อนที่จะดำเนินการทุกครั้งนะคะ เพื่อสร้างความโปร่งใสและความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในศูนย์บริการของเรานะคะ ส่วนข้อที่2นะคะรับประกันงานซ่อมต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะ ว่างานที่ซ่อมเนี่ยมีการรับประกันยังไง รับประกันระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ แจ้งให้เพื่อความชัดเจนให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีความเชื่อมั่นและเชื่อใจในการใช้ศูนย์บริการของเรานะคะ ส่วนข้อที่3นะคะจะเป็นการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ การบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตรงนี้ก็คือ อย่างเช่น ลูกค้ารถเกิด เสียกลางทางนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราก็ให้ความช่วยเหลือลูกค้านะคะ โดยการเรามีบริการฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมง เราอาจจะเป็นคน ประสานงานให้กับคุณลูกค้านะคะ สร้างความเชื่อมั่นและก็เชื่อใจให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะคือการนำรถสำรองให้กับลูกค้ามาใช้นะคะ อย่างเช่น ลูกค้ามาซ่อมรถต้องใช้ระยะเวลาในการซ่อมนานนะคะ ลูกค้าไม่มีรถที่จะสำรองทางศูนย์บริการเรานะคะ ก็จะมีรถสำรองมาให้ลูกค้าใช้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความประทับใจในการบริการของ Nissan ของเรานะคะ ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราปิดการขายนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในแบรนด์ของ Nissan ของเราได้ด้วยนะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้นะคะทำให้ลูกค้ามีเกิดอาการมีการบอกต่อนะคะ หรือว่าอาจจะมีการใช้รถในคันต่อไปกับแบรนด์ Nissan ของเรานะคะ ตรงนี้ก็คืออยากจะน้อยก็อยากจะบอกว่าเราบริการลูกค้านะคะ เหมือนกับญาติมิตรของเราเลยนะคะ ตรงนี้ก็ เพียงเท่านี้นะคะของ CustomerPromise นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ